ทักทายครับพี่น้องครับอ่ะเวลา สิบหกนาฬิกาช่วงเย็นๆนะครับมื้อนี้ ได้ มาเฮ็ดระบบตรวจสอบไฟดาวนะครับเสร็จเรียบร้อยประเทศไทยช่วงเฮ็ดเนาะพี่น้องลงข่าวลงลืม นะครับสวัสดีพี่น้องมิตรหมอแก้นแฟนหมอลำพี่น้องพ่อกันครับ หกถึงแปดบันโคกเด้องานแรกแหกมานนะครับระบบไฟดาวนะครับอ่ะมาชมพี่น้องครับ ทางพูดเขากำลังตุ่มตั้มพี่น้อง อ่ะทีมงานเฮานะครับเป็นระบบไฟดาวนะครับ อ่ะไปเตรียมงานบันโคกพี่น้องครับ ตำบลเมืองจันทร์อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษขอบคุณเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะครับเจ้าศรัทธาที่ให้ความวางใจกับทีมงานบ่าวแป้นซาวด์ไฟประดับครับพี่น้องครับช่วงนี้ เขตไฟดาวแล้วครับพี่น้องครับโอกาสดีนะครับอ่ะ สร้างไว้ขอบคุณสร้างไว้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณสร้างไว้เด้อนะครับที่มาเฮ็ดอ่ะ
ความคิดนะครับไหม
ความคิดสร้างไว้นะครับนี่คือสร้างไว้นะครับไอ้มือขวาบ่เป็นนะครับอ่ะ ผู้ที่ผมได้ได้ฝึกแล้วก็ได้ปั่นครับเป็นมือขวานะครับเบอร์หนึ่งพี่น้องครับนี่ สร้างไว้เป็นผู้ดำเนินการพี่น้องครับอ่ะ สวยงามบ่พี่น้องงามอยู่เนาะพี่น้องนะครับแต่ว่าเสียได้แต่ว่าเฮ็ดสีมัน บ่เป็นหยังพี่น้องครับ เดี๋ยวสี เฮ็ดอีกพี่น้องครับใจเย็นๆนี่รอ รอทุนก่อน <laughs> นะครับอาสิได้เฮ็ดไปเลยเฮ็ดไว้จัก ยี่สิบตัวนะครับดาวนะครับ
โอ้
ยี่สิบตัวเดี๋ยวผมสิเฮ็ดไว้นี่ก็เริ่มทยอยเฮ็ดให้พี่ให้น้อง ให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาได้เบิ่ง ได้ติดในงานของท่านนะครับนี่โอ้ยงามหลายพี่น้อง
สิบตัวก็ร้อยร้อนเลย
อืม เพราะว่าท่อนี้ ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าหลอดครับพี่น้องครับที่ลงทุนเฮ็ดไฟดาวตอนนี้เงินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับตอนนี้นี่ยี่สิบห้าหลอดพี่น้องครับนี่กำลังเฮ็ดงามงามสีพี่น้องครับพอกันพี่น้องบันโคกวันที่หกวันที่เจ็ดวันที่แปดพี่น้องครับ นี่ละไฟดาวของทีมงานบ่เป็นเศร้า นะครับฤดูกาลสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเริ่มทยอยเฮ็ดให้แล้วเด้อเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับพ้อกันอีกเทื่อพี่น้องนะครับโรงเรียน อนุบาลเมืองจันทร์นะครับวันที่สิบสอง สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องต้อนรับผาป่าสามัคคีโรงเรียนนี่คือระบบไฟดาวทีมงานบ่แปรเจ้ากำลังสิเฮ็ดขึ้นมา ปีนี้เนาะพี่น้อง เตรียมต้อนรับ บุญสงกรานต์เฮานะครับเตรียมประดับในบุญ ประดับในงานเนาะพี่น้องครับนี่โอ้งามอยู่พี่น้องสวัสดีทุกท่าน ยืม ยืมบ่ทุนยืมยืมเอ้ยยืมยืมเอามากู้หน่อยสักสองหมื่น <laughs> ยืมทุนเนี่ย มาสองหมื่นยืมก้อนนี่ ถ้าว่าแล้วงานก็สิไปเฮ็ดงานให้จะดอกว่า รับลูกน้องเพื่อนนี่นี่นี่ลูกน้องผมนี่ ครับเป็นสร้างทุกอย่างเด้อนี่ซ่อมรถปะย่างทุกอย่างนะครับ นี่สร้างไฟ นะครับ <laughs> ยืมบ่ทุนนะ <laughs> ยืมเมิดครับช่วงนี้เอามาเลย ยืมจากสองหมื่นเดี๋ยวจะไปเฮ็ดงานให้อยู่ดอกสักสามเดือนนี่ <laughs> ช่วงเข้าพรรษาพอดีไป นะครับอ่ะสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีมิตรหมอแกนแฟนหมอลำว่างงานเด้อพี่น้องนะครับช่วงนี้ นาบุญนางานคิดหอดคิดถึงจากไรระบบไฟแสงสีเสียงเครื่องเสียงพร้อม ไฟประดับครับพี่น้องครับ <laughs> นะครับขอบคุณเจ้าภาพเด้อนะครับที่ติดต่อไว้เนิ่นๆว่าจ้างไว้ทำสัญญาไว้เรียบร้อยนะครับ พอได้เฮ็ดพี่น้องนะครับเดี๋ยวพามาชม ไฟหลักนะครับนี่ก็ เฮ็ดไฟดาวแล้วล่ะแล้วก็สิเป็นไฟ อันนี้ ไฟดาว นี่ไฟหลักที่เสียพี่น้องเพราะท่านได้ซ้อมเลยพี่น้องครับนี่หลาย นี่ไฟดีใส่ได้ก็ห้องคันลืมๆแต่ผมมีงานครับพี่น้องครับ เนี่ย เหลือประมาณจากหลักหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหลัก ยี่สิบหลอดนะครับ เนี่ย เดี๋ยวสิได้ซื้อมาใส่ไหมอันนี้ก็ไฟที่ใส่ได้นะครับที่ซ้อมแล้วนะครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกท่านครับที่เข้ามารับชมนะครับ <laughs> นี่สร้างไว้นะครับนี่ เป็นทั้งสร้างไฟเป็นทั้งสร้างซ่อมรถเป็นทั้งสร้างทุกอย่าง <laughs> ได้ลูกน้องดีคักเลย สบายใจนะครับได้สร้างไว้นี่ผมสบายใจไปเลยนะครับ หายากได้ครับพี่น้อง คนที่สิซอยผมเต็มที่จังสี่นะครับ ออกความคิดก็ดีนะครับออกความคิดก็ดีเฮ็ดงานก็ดี ทุกอย่างนะครับ
เยอะน้ำแข็ง
อันนี้นะไว้เอาเอาเนี่ยนะใส่ไว้คือเอาในเบิ่งเดี๋ยวมันสิหายเวลาสิใส่อีกบ่มีใส่ นะครับนี่สุดยอดนะครับพี่น้องครับเฮ็ดไว้ เพื่อสิมีบุญมีงานออกมานะครับ เพื่อสร้างสีสันให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธา นะครับ เงินเงินนี่นาทีไตมาจากเจ้าภาพก็เอามาลงทุนใส่ระบบไฟเด้อพี่น้องนะครับบ่มีหยังเด้อ
ระบบไฟ
<laughs> ถามว่าได้เก็บไหมไม่ได้เก็บนะครับใส่ไฟหมดนะครับ นี่ระบบเสียงนะครับของของ ของเครื่องเสียงพี่น้อง นี่ของเครื่องเสียง ว่างงานพี่น้องครับปุ่นมุนปุยว่าท่านได้เก็บไว้ไว้ เอาเสียงมัดใส่ลำโพงเด้อมันสิมุนมันสิมั่วเด้อ นะครับนี่ก็ใส่มากกองไฟหลาย นะครับพี่น้องครับ สร้างไว้นะครับเอิ้นง่ายใส่คล่องนะครับ หากต้องการจะซ่อมรถนะครับปะย่างตัดโซ่ได้หมดนะครับเปลี่ยนน้ำมันกอกน้ำมันเครื่อง เฮ็ดงานทุกอย่างในจาไว้นี่ นะครับนี่สุดยอดระบบไฟขอบคุณเจ้าภาพเด้อนะครับ วันที่หกวันที่เจ็ดที่แปดเมษา งานถัดไปนะครับงานต่อไปเป็นบันโคกงานบวชพี่น้องครับพร้อมด้วยรถเฮโน่นะครับรถเฮ เจ้าภาพได้ว่าจ้างไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับวันที่สิบสอง สิบสามนะครับที่บ้าน โรงเรียนอนุบาลเมืองจันทร์บ้านพลาซิลนะครับอ่ะวันที่ สอง สาม สี่ ห้านะครับอยู่ที่พฤษภาคมนะครับอยู่ที่บ้านเก็บง่านะครับงานบวชตำบลเมืองจันทร์อำเภอเมืองจันทร์ศรีสะเกษวันที่สิบ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับสิงหาคมนะครับณวัดบ้านนนติ้วนะครับ อำเภอนนคูนนะครับ โอ้ ขัดตำบลนนคูนนะครับอำเภอยางชุมน้อยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับวันที่สองถึงวันที่หกพฤศจิกายนบุญกฐิน วัดนะครับบ้านเชือกนะครับอำเภอราศีสไลนอกตำบล จิกสังทองนะครับทีมงานบ่เป็นเศร้าได้ไปรับไส้ นะครับเดือนพฤศจิกายนลาก็วันที่ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้า ธันวาคมพ่อพี่น้องนะครับทั้งวัด หับวัดเนี่ยนะบ้าน วัดบ้านดอนแรดพี่น้อง ตำบลดอนแรดอำเภอรัตนบุรีนะครับกลางคืนชม มรำคำฝนร่วมมิตรนะครับ นำทีมด้วยนะครับหับหับพ่อวิทูลนะครับอ่ะ ลาก็พระเอกนางเอกนางเอกนางเอกบาทหับปัทมานะครับพระเอกไม่นะครับอ่าหนึ่งพระลานชัยนะครับศิลปินท็อปรายไดมอนด์นะครับพร้อมด้วย เพลงนะครับ มีมีน้องแต่บ่มีใจพี่น้องนะครับ ไอ้บ่อ่อนซ่อนน้องบ่มีใจนะครับอ่ะพร้อมด้วยเด้อพระเอกน้องไม่นะครับอ่ะพอกันนะครับงาน ฝังทองปิดลูกนิมิตฝังทองปิดลูกนิมิตฉลองโบสถ์อุโบสถ หลังไม้วัดบ้านดอนแรดนะครับพร้อมด้วยทีมงานบ่อเป็นเศร้านะครับระบบไฟประดับพร้อมนะครับได้ ไปซอยบุญซอยงานนะครับหบานหบานเซียวเนาะพี่นอกนะครับที่ได้เอิ้นได้ใส่ไว้ที่ต่อไว้แล้ว นะครับสุดยอดระบบไฟนะครับสองทีมงานเด้อพี่น้องนะครับแก่นคูนซาวร่วมกับทีมงานบ่อเป็นซาวนะครับ วัดอาบานดอนแรดนะครับระบบไฟประดับครับ นะครับติดต่อว่า ว่าจ้าง <laughs> ติดต่อติดต่อซอยงานนี่นะโมเซียวเสียมว่าติดต่อซอยงานด้วยเซียวเมื่อว่าอาอาซอยกับซอยพี่น้อง นะครับ นี่คือระบบไฟทีมงานบ่อเป็นซาวนะครับ เฮ็ดให้พี่ให้น้องได้ม่วนได้ซื่น ได้แจ้งหูสว่างตานะครับ ขอบคุณเจ้าภาพสุมองสุบอน เจ้าภาพทางอื่นทางใกล้หยังหมดบ่ หมดก็เอาออก
น้ำแพ็ค ล้างหน้าบ่
โอ้ อ่านะครับนี่งามงามงามพี่น้องงามหลาย นะครับเดี๋ยวสิส่งงานไปทางให้ผู้จัดการเครื่องเสียงเบาเป็นนะครับผู้จัดการใหญ่นะครับผู้จัดการใหญ่นะครับบริษัทพิสมัย อย่างพาราการเกษตรหนองคายเดี๋ยวผมจะได้ส่งภาพส่งรูปส่งวิดีโอไปให้เพิ่นเบิ่งพี่น้องครับ ให้เพิ่นได้เห็นให้เพิ่นได้มีความภูมิใจนะครับที่ผมได้เฮ็ดขึ้นมาแต่ละอย่างนะครับให้เพิ่นได้เห็นได้ ได้ชื่นชมนะครับคือเครื่องเสียงของบริษัทพิสมัยนะครับนี่คือผู้จัดการใหญ่หรือเจใหญ่นะครับผมเป็นที่รองผู้จัดการใหญ่เด้อพี่น้องนะครับนี่แจ้งให้ทราบ จะได้ถ่ายวิดีโอส่งให้เพิ่น เบิ่งนะครับให้เจ้เขาเบิ่งนะครับเพื่อเขาจะ มีแรงกำลังใจเนาะพี่น้องมีหยังก็ส่งข่าว ให้เพิ่นได้เบิ่งได้ฮู้ให้ได้รับทราบว่าเออเฮาเฮ็ดอีหยังแต่ละมื้อ ได้เฮาเฮ็ดอีหยังแต่ละเว้นนะครับนี่งานบ่งใดในผมก็ได้ส่งข่าวให้เพิ่นเบิ่งได้ทุกงาน เพิ่นก็เปิดเบิ่งทุกงานนะครับ นี่ก็สิได้ส่งอ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันไหมพ้อกันมื้องานเดี๋ยวสิ ประดับให้เบิ่งว่ามันสิออกมาเป็นแนวใดครับพี่น้องครับอ่ะโอเคขอบคุณที่ติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับจากช่อง YouTube ทีมงานบ่าวแป้น Channel ฝากติดตามนี่เด้อนะครับอ่ะขอบคุณครับ